พื้นที่ดิน 65% เนี่ยมันยังเป็นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ หรือเป็นที่ที่ควรสงวนหวงห้ามอยู่ นะครับอันนี้คือจะบอกท่านว่าพื้นที่ดินที่เขาออกโฉนดให้คุณในประเทศไทยนะครับเป็นพื้นที่ส่วนน้อยครับ เวลาเราขึ้นเครื่องบินเห็นไหมเรามองลงมาข้างล่างส่วนใหญ่เป็นภูเขาป่าไม้ถูกไหม เป็นหมู่บ้านก็เป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมหย่อมหย่อมเนี่ยคือ 35% ครับ 65% เนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไม่งั้นไอ้ 35% เนี่ยมันจะมาบุกรุกจะมาทำลายทรัพยากรธรรมชาติอันนี้ตั้งการ์ดไว้ก่อน นะเช้าๆเราก็เบาๆก่อนนะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆทีนี้ มาดูกันว่าที่ดินเอกชน 35% เนี่ยเห็นไหม มีออกเอกสารสิทธิ์ออกโฉนดออกนส.3 นส.3 กนส.3 ขให้เอกชนครอบครองเพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวผมจะใช้คำว่าที่ดินเอกชนกันแล้วกัน นะโอเคอนุญาตให้คนทำกินได้ออกเอกสารสิทธิ์ได้ที่ดินมือเปล่าก็ให้สิทธิ์ครอบครอง เดี๋ยวท่านจะงงว่าไอ้ที่ดินมือเปล่ามันมีด้วยเหรอ มีครับไม่ต้องมีอะไรก็ได้สิทธิ์ครอบครอง ท่านเชื่อไหมว่าที่ดินมือเปล่านส.3 กน.3 ขนส.3 สค1เนี่ย สิทธิ์เท่ากันหมด แต่โฉนดเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์คือเจ้าของพวกนี้สิทธิ์เท่ากันหมดเรียกว่าสิทธิ์ครอบครอง เดี๋ยวเราจะไล่กันต่อไปส่วนที่ดินของหลวงเป็นไงครับ มีการออกกฎกระทรวงเป็นภูเขาเป็นป่าสงวนเป็นป่ามติคำรี มีทะเบียนที่ทางได้การทำหวงห้ามไว้ในสมัยก่อนมีพระบรมราชโองการหวงห้ามไว้ นะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าพระมหากษัตริย์เอ่ยว่าจะสงวนหวงห้ามที่ดินส่วนไหนเนี่ยตรงนั้นก็เป็นที่หลวงไปเลยนะ ตรงเนี้ย ก็จะมีลักษณะเป็นถนนหนทางห้วยหนองคลองบึงบางลำน้ำที่ชายตลิ่ง อันนี้เป็นที่ดินของรัฐทั้งหมดเลย แล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งนี้ข้ามฝั่งกันไม่ได้ครับ หมายความว่า ในพื้นที่สีเขียวคุณออกโฉนดออกนส.3ออกอะไรก็ออกไป ให้ประชาชนทำกิน พื้นที่สีแดง ก็ออกไปแต่เป็นที่ดินของรัฐอย่างเช่นที่สปก.นะที่ดินนิคมพวกนี้นะ หรือกฎกระทรวงต่างๆที่กำหนดเป็นเขตป่า อันนี้ก็เป็นกฎหมายที่ควบคุมที่ดินของรัฐนะครับ อันนี้คือจะบอกจะสื่อให้ท่านเห็นว่า เอกสารเมื่อไหร่ที่มันข้ามฝั่งมาเป็นเอกสารที่ออกโดยไม่ชอบ สมมุติว่าโฉนดมาออกในพื้นที่สีแดง เมื่อมีการตรวจสอบขึ้นมาจะต้องดูว่าใครมีสิทธิ์ดีกว่า ออกผิดฝั่งเนี่ยเมื่อไหร่ออกผิดฝั่งเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารที่ไม่ชอบครับ แยกกันให้ชัดก่อน เพราะเรื่องนี้ ถ้าคุณแยกได้ชัดเนี่ยมันจะต่อไปถึงวันที่3เลยนะ